ถามเรื่องคุณแม่เลยค่ะ
ค่ะ
ที่โดนสแกมเมอร์เนาะ หลอก ตอนนี้อัปเดตถึงไหนแล้ว
ก็มีการประสานกับทางสถานีตำรวจแล้วนะคะ แล้วก็ ถามว่าตามเส้นเงินได้ไหมก็หวังได้ยากนะคะ ก็แล้วก็มีพี่ๆช่วยประสานทาง AOC ให้ด้วย ตอนนี้เอาจริงๆเราก็คือได้เห็นแล้วแหละว่าบัญชีม้าคือใครบ้าง แล้วก็เส้นเงินมันไปตรงไหนบ้าง แต่ถามว่า คือเส้นเงินอย่างที่เราบอกอะว่ามันตามได้ยากแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันไปปุ๊บมันไปเร็วมากเลย แล้วก็ตอนนี้มันผ่านมาประมาณ เดือนนึงได้แล้วอะค่ะ ตั้งแต่ 11 ธันวาใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เลยมาแล้ว ก็รู้สึกว่าเราตัดตรงนั้นออกไปแล้ว ตัดตรงนั้นออกไปดีกว่า แล้วก็ ค่อยค่อยเริ่มใหม่ set zero หางานใหม่ดีกว่า
มูลค่าความเสียหายที่มันอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่า1 ล้าน
ประมาณ1,260,000ประมาณตีกลมๆนะคะ
คืออยู่ตรงนั้นตอนนี้
ก็ที่แม่เสียไป
เออ
ตอนสุดท้ายเนี่ย คือเขาไม่มีเงินแล้ว ไม่มีเงินที่จะโอนเข้าไปเติมแล้ว
อืมอืมอืม
ขอย้อนนิดนึงเพื่อให้ได้เป็นอุทาหรณ์ของคนเนาะว่าวิธีการที่คุณแม่โดนหลอกเนี่ยคือโดนหลอกได้ยังไงคะ
กลไกที่เขาหลอก
เออรูปแบบ
คือตอนแรกเลยนะคะ แม่ได้มีการโพสต์ขายคาร์ซีทใน Facebook ที่เกี่ยวกับการขายของแม่และเด็ก แล้วก็มีคนทักมาว่าสนใจ พอสนใจเสร็จปุ๊บก็มีการโอนเงินเข้ามาเลย
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยแม่ก็กลัวว่าโอนเงินเข้ามาเสร็จปุ๊บ แล้วขอที่อยู่แล้วเขาไม่ได้ให้ พอไม่ได้ให้ก็แม่ก็กลัวว่าจะโดนแบบฉ้อโกงหรือเปล่า เขาก็เลย บอกว่าจะขอที่อยู่ต้องทำยังไง ทางนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้ add ไลน์เข้าไปในกลุ่มนี้ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่บอกว่า เป็นตัว แอดมินที่ set account ให้ set account ให้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีการ set account ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตัวสแกมเมอร์แล้วก็มีตัวหน้าม้าที่อยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าโอเค เรา set ID เสร็จแล้วมีการโอนเข้าไปเพื่อ set ID สมัคร member แล้วก็ให้เข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะบอกว่าให้มีทำการเปิดร้านค้าออนไลน์เพื่อทำการทดลองซื้อขายกัน แล้วเขาก็จะมีสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ลองทดลองซื้อขายเพื่อที่จะรู้ว่าโอเค สินค้าร้านค้านี้เนี่ยได้เป็นการมีการทดลองขายจริงแล้วนะ แล้วในนั้นก็จะมีหน้าม้าอยู่อีกว่าอุ๊ยหนูขายได้แล้วแบบเบิกออกมา อันนี้ทำไม่ถูกนะทำผิดต้องไปแก้ทำใหม่โอเคค่ะได้แล้วค่ะ แล้วก็ออกจากกลุ่มไป แล้วก็บางคนก็บอกโอเค อันนี้ทำได้แล้ว แล้วก็ออกจากกลุ่มไป ทีเนี้ยของแม่คือมีปัญหา ก็คือหน้าม้านั้นนะมันไปแล้ว ของแม่มีปัญหาก็คือจะทำการถอนออกมาเนี่ยไม่ได้ มันก็เลยส่งไปอีกกลุ่มนึงที่เป็น Service Center Service Center เนี่ยมันก็จะบอกเลยค่ะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็หมิวว่าน่าจะคล้ายๆกับคนอื่นที่โดนก็คือ พอเราโอนเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมียอดเงินในนั้นใช่ไหมคะพอมียอดเงินในนั้นเสร็จปุ๊บ พอเราจะทำการถอนออกมันก็จะบอกว่าเราทำกระบวนการผิดทำให้ร้านค้าเสียหายเราต้องโอนเงินเพิ่มเข้าไปเพื่อซ่อมแซมร้านค้าถึงจะเอาเงินที่อยู่ในร้านค้านั้นน่ะถอนออกมาได้ทีนี้มันก็เป็นยอดแบบ100,000 200,000 แสนกว่าบาทมากสุดก็คือ800,000
กี่รอบคะที่แม่โอน
ใช่ โหน่าจะประมาณถ้าหมิวนั่งนับนะถ้าตอนนี้จำไม่ผิดประมาณ11 ถึง 12รอบได้อะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือเหมือนแบบเขาแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือวิ่งวุ่นคือต้องไปเห็นแชทอะที่หมิวโพสอะเขาบอกว่าแบบพี่แบบลนลานไปหมดแล้วแบบแบบพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะไรเงี้ย
อืม
พี่จะเป็นลมแล้วแบบช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันอะใช้จิตวิทยาที่ว่าต้องทำภายในระยะเวลา10 นาที 20 นาทีนี้ไม่งั้นบัญชีคุณจะโดนอายัดแล้วคุณจะโดนฟ้องร้องด้วยแล้วมันก็แปะหมายมาด้วยนะ
อืมอืม อืม
ซึ่ง แม่ <laughs> คือไม่ได้มาปรึกษาเรานะคะคือเขาก็คิดว่าเขาจะจัดการเองได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันถึงจุดที่มันไม่มีเงินที่จะโอนเข้าไปแล้วเขาก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไง
แม่โดนหลอกอยู่กี่วันกว่าจะรู้ว่าแบบไม่ใช่ละ
3 วันค่ะ
อืม
ประมาณ3วันก็คือตั้งแต่ประมาณวันที่8 9 10ประมาณ4วัน
อืม
วันที่11เนี่ยมันเหมือนแบบ ตุ้มหลายตุ้มเนาะเพราะว่าวันนั้นก็คือจะเป็นยุบสภา แล้วก็พอทีนี้เนี่ยมารู้เรื่องคุณแม่ด้วยก็ พอกลับไปแล้วคือเราเห็น เขาไม่มีสติเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะคือ ใจคนเป็นลูกมันก็แบบ หนึ่งคือมานั่งอ่านแชทแล้วแบบ จะตามตัวมึงเจอได้ยังไงวะมันแค้นมากอะมันแค้นมากพี่แล้วคือเงินเก็บอันนั้นนะทั้งหมดอะก็คือเป็นเงินเก็บที่แบบหมิวส่งให้เขาบ้างเวลาทำงานเนาะส่งให้เขาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วมันหายไปหมดเลยทรัพย์สินทองเทิงแม่ก็เอาไปจำนำเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินก้อนมาฝาก
อืมอืม
ตอนที่แม่คุยกับเขาในแชทอะค่ะแม่ยังไม่มีอะไรที่เอะใจเลยใช่ไหมหนู
อืม
คือมันใช้จิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าอ่ะพี่ถอนไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำตามกระบวนการนี้เดี๋ยวจะสอนให้ทีละขั้นตอนขั้นตอนพอโอนเข้าไปเสร็จปุ๊บบอกว่าทำไมไม่ใส่รหัสแบบนี้คุณใส่รหัสสลับผิดคุณทำไมไม่บันทึกเมโมแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เนี่ยบอกต้องทำใหม่นะภายในระยะเวลาเท่านี้ถ้าพร้อมแล้วให้กดหนึ่งอ่ะพร้อมแล้วกดหนึ่งต้องทำแบบนี้พอทำไม่ได้อีกก็
อืม
ไปหาต้องหาเงินมาซ่อมแซมร้านค้าอีก
คือ
เขาอธิบายไหมว่าการซ่อมแซมร้านค้าคืออะไรความหมายมันคืออะไรฟังแล้วก็งงอ่ะ
เขาบอกว่าการที่คุณทำธุรกรรมผิดเนี่ยมันจะทำให้ร้านค้าเสียหายเมื่อร้านค้าเสียหายแล้วเนี่ยก็เกิดผลเสียกับบริษัทเมื่อเกิดผลเสียกับบริษัทบริษัทจะฟ้องคุณ
อืมคือเอาง่ายๆตั้งแต่เริ่มแรกแม่แค่ add ไลน์เพื่อจะขอที่อยู่
ในการส่ง
ใช่
แต่อีกฝั่ง
ของ
ค่ะ
หนึ่งกลับทำให้เป็นการซื้อขายเป็นร้านค้ากันไป
ใช่ค่ะใช่ คือเขาแค่อยากได้ที่อยู่ในการจัดส่งคาร์ซีทเท่านั้น
เนียนๆอ่า
ก็เลยกลายเป็นอยู่ในขบวนการไปเลย
อืม
เหมือนเขาวางแผนไว้แล้ว
ก็
อืม
อย่างนี้ป่ะเพื่อล่อลวงแม่เราเข้าไป
มันหลุดใช่ค่ะ ถูกต้องมันเป็นกระบวนการที่มันล่อเข้าไปหนึ่งสองสามสี่
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือ มันก็จะหลอกจนหมดตัว
ซึ่งบัญชีที่คุณแม่โอนไปนี่เป็นบัญชีแมาไหมคะหรือว่ายังไง
บัญชีม้าค่ะบัญชีม้า
อืม
มีกี่บัญชีอะคะทั้งหมดเพื่อเห็นโอนหลายครั้ง
อืม
ใช่ค่ะคือตอนนี้ เท่าที่ตามคือแถวแรกเนี่ยจะมีประมาณ4บัญชีแถวที่2ไม่แน่ใจจะอยู่ประมาณ2 ถึง 3และแถวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่2 บัญชีตอนนี้คือทราบชื่อหมดแล้วเห็นหน้าหมดแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าตามได้ไหมก็คือ อ่ะมีทางตำรวจอะค่ะก็มีได้ออกหมายเรียกไปเนาะแล้วก็มีบัญชีม้าท่านหนึ่งเนี่ยมารายงานตัวแล้วก็บอกว่าเขาแค่มีนักท่องเที่ยวจีนบอกว่าให้ฝากเงินไว้หน่อยเพราะเขาทำการโอนไม่ได้ให้ฝากเงินอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะโอนออกซึ่งสุดท้ายก็คือบัญชีม้าแล้วสุดท้ายก็คือ เหมือนเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่จะมาชดเชยให้เราอะค่ะ
อืม
พอมีหลายบัญชีแสดงว่าเขาก็ทำเป็นขบวนการสิ
อืม
มันเป็นกระบวนการอยู่แล้วค่ะเป็น
อืม
อืม
กระบวนการเลยหมิวบอกเลยว่าคือหมิวอะ <laughs> ที่เคยเล่าให้ฟังเนาะคือเราอะเสียใจอย่างหนึ่งที่ว่าตอนที่เราทำงานตอนเป็นสสเนี่ยเราไปทำโครงการเนาะผู้สูงวัยรู้ทันภัย call center เราก็ไปตามชุมชนเลยบอกว่านี่นะต้องเนี่ยมันมีกลไกมันมีแบบกลเม็ดอะไรบ้างแม่ต้องแบบโหลดแอปอันนี้ไว้โหลดแอปอันนี้ไว้เมมชื่อธนาคารอันนี้ไว้ถ้าเกิดว่ามันเกิดผิดปกติวิสัยแล้วเนี่ยต้องโทรไปที่ธนาคารเลยนะ เราอะไปทำนี้กับคนเยอะมาก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันมาเกิดขึ้นกับแม่เราแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันยังต้องมีการรณรงค์เรื่องนี้กันอีกเยอะมากๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ตาสีตาสาธรรมดาหลายคนบอกว่าเนี่ยขนาดแม่สสยังโดนได้เลยไม่ว่าใครก็ได้ค่ะ ไม่ว่าใครก็โดนได้ทั้งนั้นบางคนหมดมากกว่านี้อีก
ในกลุ่มไลน์นั้นมีคนอยู่เยอะไหมสมาชิก
อืม
มีหน้าม้าตอนแรกเนี่ยจะมีหน้าม้าประมาณ2แอดมินประมาณ2แล้วแม่หมิวอีก1ประมาณ
อืม
5แล้วไปกรุ๊ป2เนี่ยที่บอกให้สร้าง account เนี่ยจะมีหน้าม้า2แอดมิน1แม่หมิว1 แล้วกรุ๊ปสุดท้ายเลยเนี่ยเหมือนเป็นการคุยระหว่าง
อืม
Service Center ที่มันเป็น Line OA กับคุณแม่เท่านั้น
อืม
ตอนนี้กลุ่มไลน์นี้ยังอยู่ไหมคะหรือปิดหนีไปแล้ว
คือมันยังอยู่ค่ะมันยังวันที่แบบเราไปแจ้งความยังส่งมาเลยว่าคุณพร้อมที่จะดำเนินการต่อหรือไม่มันยัง run active อยู่เลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เหมือนมิจฉาชีพยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองอย่างเงี้ยหรอก็ยังส่งมา
หมิวถามว่ารู้ ไหมเขารู้แหละค่ะแต่เขารู้ว่าตามจับตัวเขาไม่ได้
say hello อยู่
อืมอืมอืม
มากกว่า
พอคำว่าตามจากตัวเขาไม่ได้เราฟังแล้วรู้สึกไงจี๊ดไหม
มันเหมือนคนที่เราไม่ชอบอยู่ข้างหน้าแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วคนที่อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตัวการใหญ่ มันไม่ใช่ตัวใหญ่มันคือตัวใหญ่มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่เนี้ยคือมันคือบัญชีตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ
อืม
ที่ถึงเราไปเอาเรื่องไปเขาก็ไม่มีอะไรที่จะมาชดใช้ให้เราได้อยู่ดี
อืม
แล้วเจ้าของบัญชีมาที่เรามีหลักฐานในมือว่าเป็นใครชื่ออะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนเนี้ยมันยังไงบ้างคะกฎหมาย
เราสืบสาว
ต้องดำเนิน
ทำอะไร
จาก
การยังไง
มูล
กฎหมายทำ
อะคะ
ต้นตอได้
อะไรเขาได้บ้าง
ตอนนี้ก็คือก็ลอง ประสานกับทางทั้งสน.ดอนเมืองนะคะที่ไปแจ้งความไปแล้วก็ประสานกับทาง AOC เขาก็จะมีคอยอัปเดตมามันเป็นระยะระยะอะค่ะ
อื อืม
โอกาสที่จะได้เงินคืน1.2 ล้านนี่มันมีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะมิว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เอาจริงๆส่วนตัวหมิวนะหมิวไม่หวังแล้ว
อืม
หมิวไม่หวังเลยหมิวบอกว่า โอเคเราอะแจ้งความไว้เพื่อที่จะเป็นเคสตัวอย่าง เป็นเคสตัวอย่างแล้วก็อยากออกมาแชร์อุทาหรณ์ประสบการณ์เนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นกลเม็ดใหม่เพราะว่าหลายคนเนี่ยทักเข้ามาเลยว่าสมัยก่อนมันจะเป็นสแกมเมอร์แบบหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่าแบบเป็นพวก romance scam มาหลอกให้รักแล้ว
อืมอืมอืม
โอนเงินไปแต่อันเนี้ยมันเกิดขึ้นในหลายๆกลุ่มแล้วอย่างเช่นกลุ่มการขายเสื้อผ้ากลุ่มการขายข้าวของเครื่องใช้เด็ก
อื ม อืม
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย มันเริ่มมาทางนี้แล้วเพราะมันรู้ว่าผู้สูงอายุสมัยนี้เนี่ยเล่น Facebook มากมากกว่าวัยอื่นๆ
อืม
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องแชร์ประสบการณ์นี้นะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกลเม็ดใหม่ๆแล้วแต่ถามว่าหมิวอะ ตั้งใจคือความหวังอะยังมีอยู่เล็กๆค่ะว่าอย่างน้อยอะได้คืนมาเขาก็ให้แม่เก็บไว้เป็นเงินที่ใช้บั้นปลายเขาอะเพราะว่าอันเนี้ยคือเงินเก็บเขาทั้งชีวิตเลยนะ
อืม
ทั้งชีวิตเลยคือหายวับไปเลยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังไปโฟกัสหรือว่าหมกมุ่นกับตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่มีพลังมาทำงานเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่า อันนั้นอะเรา วางไว้เป็นอันดับ2ก่อนตอนเนี้ยเราอยากได้ รายได้เราอยากได้งานเราอยากทำงานเพื่อที่จะเอา มาชดเชยอะค่ะเอามาชดเชยในสิ่งที่มันเสียไปมากกว่า
เห็นคุณแม่บอกคิดสั้นเลยใช่ไหมช่วงนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วสักอย่างแล้วบอกว่าปัญหานี้มันคือปัญหาที่มันหนักมาก
อืม
หนูก็ถามว่าเอาแล้วตอนแรกแบบหายไปไหนอะไรเงี้ยเขาไปนั่งอยู่ร้านอาหารแล้วทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ยรู้ว่าร้านอาหารเนี่ยมันคือที่ไหน เขาก็บอกว่าแล้วถ้าไม่มีใครไปเจอล่ะหมิวถามว่าเขาไม่มีใครไปเจอล่ะเขาก็บอกว่าเขาจะทิ้งรถไว้ที่นั่นแหละทิ้งข้าวของไว้ที่นั่น แล้วก็มีจดหมาย เขียนลาไว้แล้วด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปที่สะพานนวลชวีสะพานแถวบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็จะไปจบปัญหาตรงนั้น
อืม
พอเราฟังแล้วเรารู้สึกไงบ้างอะเราแบบ
คือ
ใจหล่นเลยไหม
<laughs> มันช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยทำไมเราเป็นลูกทำไมเราช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้ว คือหนึ่งคือคุณแม่หมิวเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วย
อืม
หมิวตัวหมิวเองก็เป็นอะไรเงี้ยแล้วเวลา คือหมิวรู้ว่าเวลามันเกิดปัญหาสำหรับหมิวเนี่ยหมิวรับมือได้ยังไงแต่ว่า เราไม่รู้ว่าแม่รับมือปัญหาแต่ที่มันหนักมากขนาดเนี้ย เขาก็คงมีช่วงเวลาแวบนึงแหละค่ะที่รู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระกับใครอีกแล้วก็อยากจะไปจบแต่ทีนี้เนี่ยมันโชคดีที่ว่าวันนั้นคือหมิวก็รีบกลับมาบ้านเลย แล้วก็มาค่อยๆคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆแก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้นะ1 2 3 4ก็เลย โอเคตกลงกันว่า อย่าพึ่งเราแก้ปัญหาให้จบก่อนได้ไม่ได้หรือยังไงค่อยว่ากันอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือมันก็ค่อนข้างรุมเร้ามาหลายเรื่องอะค่ะหนึ่งก็คือเรื่องแม่ด้วยตอนนี้ เพิ่งทราบอาการป่วยของคุณพ่อด้วยเมื่อวานว่าไปตรวจเจอเนื้อร้าย
อืมอืม
ใช่ แล้วก็ตัวเราเองก็สุขภาพก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหินก้อนใหญ่ <laughs> ที่ต้องแบบต้องผ่านไปให้ได้อะค่ะ
มองว่าอยู่ๆมันกลายเป็นมรสุมชีวิตที่มันเข้ามาแบบประดังประเด
ทีเดียว
ตูมเดียวเลยค่ะ
ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่คือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะแบบเจอมาตูมเดียวขนาดนี้แต่ว่าถามว่า มันก็ต้องฮึบอะค่ะมันก็ต้องฮึบแล้วก็มันต้องไปต่ออะเพราะว่าสมมุติวันนี้ถ้าหมิวล้มคนนึง มันจะไม่มีใครดูที่บ้านแล้ว
อืมอืม
มันเหมือนมืดแปดด้านเลยนะคะพอมันเจอทุกอย่างพร้อมกันแบบเนี้ย
อืม
ไม่ คือหมิวอะยังในโชคร้ายยังมีโชคดีคือหมิวอะมีพี่โยหมิวมีผู้จัดการที่เขาไม่ทิ้งหนูอะเขาไม่เคยทิ้งหมิวเลยแบบตอนนู้นหลายปีก่อนหน้านั้นเนี่ยหมิวก็ไม่มีงานอยู่ช่วงนึง มันก็ช่วยกันมาณถึงทุกวันเนี้ย วันที่ พี่โยรู้เนาะว่าหมิวแบบประสงค์ไม่ได้ลงที่จะสมัครผู้แทนราษฎรต่อแล้วเนี่ยเขาก็โทรมาเลยว่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะกลับมาทำให้เธอมีงานในวงการให้ได้อะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นความโชคดีของหมิวจริงๆแล้วก็
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่อยากแบบติดต่องานเข้ามาอยากให้ไปทำงาน
นี่คือ
อย่างก่อนนะ
คือหนึ่งสิ่งที่ปัญหาที่เข้ามาหนึ่งสิ่งคือทำให้หนูไม่ลงสมัครใช่ไหมคะตัดสินใจ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งคือหมิวว่ามีปัญหาสุขภาพ
อืม
อยู่แล้วด้วยแล้วก็
อืม
หมิวอะได้แจ้งเองว่าขอไม่ลงต่อเพราะว่าหมิวอะมีปัญหาทางด้านเรื่องทางเดินหายใจแล้วทีนี้พอเราเดินออกไปเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยคือแป๊บเดียวเท่านั้นอะกลับมาแล้วหมิวเข้าโรงพยาบาลกับเรื่องเนี้ยบ่อยมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ย
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังเวลาทำอะไรหลายๆคนอาจจะเห็นว่าตอนหมิวเป็นนักแสดงหรือเป็นพิธีกรเนี่ยหมิวก็จะจริงจังมากคือ ไม่อยากให้มันมีอะไรที่มันผิดพลาดเวลามาทำงานอีกบทบาทหนึ่งตอนนั้นสวมหมวกผู้แทนใช่ไหมคะเราก็เครียดเพราะเราอยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็เรามีประเด็นที่เราอยากจะผลักดันเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยเราก็ค่อนข้างตั้งใจกับมันมากทีนี้มันเครียดหลายทางเราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องเริ่มรักษาจิตใจเราก่อนแล้วด้วยใช่แล้วพอมีเรื่องคุณแม่เข้ามาเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องแบ่งตัวเองมาดูแลครอบครัวก่อนมาดูแลตัวเองก่อนก่อนที่จะไปดูแลประชาชนหรือดูแลคนอื่นได้ตอนนี้เราต้องเรียกพลังตัวเองกลับมาก่อนก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นการพัก แล้วก็ออกมาซ่อมแซมตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ
ใช้คำว่าโบกมือลาการเมืองได้ไหม
ถามว่าหมิวยังเป็น active citizen อยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหมวกสสแล้วก็ตามแต่ว่าเราอ่ะยังมีประเด็นที่เราตั้งใจที่อยากจะทำก็คือเรื่องสุขภาพจิตเพราะหมิวเชื่อว่าในอย่างในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยหมิวเชื่อว่าหลายๆคนเป็นหลายๆคนก็ออกมาพูดเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วว่าเคยประสบปัญหาที่แบบต้องไปพบจิตแพทย์หรือว่าแบบเครียดจนทำร้ายตัวเองหรือโดนความกดดันต่างๆแบบเนี้ยหมิวก็เลยรู้สึกว่าประเด็นเรื่องนี้มันสำคัญแล้วก็อยากให้สังคมอ่ะได้เห็นว่าเราอ่ะตั้งใจกับเรื่องนี้จริงๆแล้วอยากให้
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายๆฝ่ายอ่ะได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าหมิวว่าพูดเรื่องนี้มาคิดว่าน่าจะ ตั้งแต่ เกิน6ปีก่อนแล้วอะค่ะในการไปออกรายการแล้วก็บอกว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
อืม อืม
แล้วหมิวก็รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้ออกมายอมรับตัวเองแล้วก็ไปเข้าสู่การช่วยเหลือการบำบัดรักษาจากแพทย์
อืม
ให้มากที่สุด
แล้วเส้นทางการเมืองนี่คือเรา ปิดตายเลยนะคะหรือว่าโอกาสวันข้างหน้าเราจะกลับไปอีกหรือยังไงคะวางมือเลยหรือยังไงวางมือ100%ไหม
คือตอนนี้ค่ะหมิวก็ต้องบอกว่าหมิวอ่ะขอพักเบรกก่อนเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องทำงานหารายได้เข้ามาให้มากที่สุดซึ่งหลายคนจะบอกว่าเงินเดือนสสมีตั้งแสนนึงอะไรแบบเนี้ยคือเยอะจะตายแต่เมื่อแลกกับการทำงานนะคะ เชื่อไหมว่า เราต้องแบ่ง ไปให้แบบผู้ช่วยในการที่จะแบบเพิ่มค่าเงินเดือนให้เขาแบ่งลงมาทำพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเหลือเงินเก็บประมาณแบบเดือนเดือนนึงไม่ถึง 30,000 บาทอะค่ะใช่แล้วก็โอนให้แม่อีกค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกเราก็รู้สึกว่า ถ้ายังทำตรงนั้นอยู่เนี่ยถามว่าเราอะมีพลังไหมมีพลังนะแต่ตอนนี้ขอพักเบรกมาซ่อมร่างกายซ่อมจิตใจก่อนแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่เราเคยมีก็คือ skill การเป็นพิธีกรการเป็นนักแสดงการพูดของเราแบบนี้เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พักเบรกจากตรงนี้มาทำตรงนี้ก่อนแล้วหมิวเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่หมิวโฟกัสคือหมิวอยากมีงานเยอะๆหมิวอยากมีรายได้เข้ามาเพื่อเอาไปเติมสิ่งที่มันหายไป
เรียกว่าด้วยเหตุผลทางชีวิตด้วยใช่ไหมว่าแบบเราก็จำเป็นต้องหารายได้ช่วงนี้ด้วยเหมือนกันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัดสินใจว่าแบบอ่ะงั้นห่างทางการเมืองไปก่อน
พี่เชื่อไหมว่า พอเสร็จจากที่หมิวจัดการแบบเอาเงินเก็บทุกอย่างให้แม่แบบเอาไปไถ่ทองไปอะไรอย่างเงี้ยคืนมาบางส่วนอะหมิวเหลือเงินที่จะต้องใช้จ่ายแบบจ่ายค่าคอนโดจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์นู่นนี่เหลืออยู่ใช้ได้น่าจะไม่ถึง2 เดือนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเราต้องหาวิธีทางหรือช่องทางในการทำงานในการหารายได้ใหม่ๆแล้วเพราะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้พร้อมรับทุกงานนะคะ
อืม
พร้อมรับทุกงาน
ใช้คำว่า comeback กับวงการเต็มตัว
หมิวอะ ถ้าจะ comeback เรียกว่า comeback ได้ไหมก็มันก็หายไปช่วงนึงเนาะถามว่า comeback ไหมก็เรียกว่า comeback ก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้พร้อมรับงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพิธีกรซีรีส์ละครหรือว่างานจะรีวิวสินค้าอะไรต่างๆถ้าทุกคนเชื่อมั่นว่าหมิวมีทักษะในการพูด แล้วทุกคนอยากให้หมิวได้ไปมีส่วนหนึ่งในการทำงานเนี่ยก็รับค่ะรับเต็มที่เลย
หวั่นไหมว่าหลายคนเขาติดภาพเราเป็นแบบ
สส
สสไปแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักการเมืองไปแล้ว
หมิวต้องบอกแบบนี้ว่า หมิวอยากให้ทุกคนมองว่าสสก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งหมิวอะไม่รู้นะทุกคนจะมองเห็นไหมนะว่าหมิวไม่เคยทำตัวให้เป็นสสหมิวไม่เคยทำตัวว่าฉันต้องเป็นท่านฉันต้องเป็นผู้มีอำนาจมากบารมีหมิวก็ไปของหมิวเป็นคนธรรมดาแบบนี้แล้วค่ะจะบอกว่าตอนที่เป็นดาราเนี่ยมีคนมาแบบต้องแบบโอ๊ยเกรงใจเรานี่มากกว่าตอนเป็นสสอีกเพราะว่าหมิวบอกเลยว่าหมิวขอปรับความคิดใหม่ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือราชการอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะแบบเรียกว่าท่านท่านอะไรเงี้ยหมิวบอกว่าไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าอยากให้เกียรติการเรียกหมิวหรือเรียกคุณก็ได้
อืม
เรียกคุณเฉยๆก็ได้ ตอนทำงานในกองละครอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะแบบพี่แม่บ้านพี่ช่างไฟเราจะเดินผ่านสักทีหรือเราจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเขายังต้องแบบโหยห่อตัวเล็กเลยอ่ะหมิวรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ ชื่อเสียงเงินทองอำนาจมันเราได้มาวันนึงเดี๋ยวมันก็จะหายไปอำนาจตอนนั้นเนี่ยเราเป็นผู้แทนเนี่ยบอกเลยว่ามันมีอำนาจนะคะในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจได้อะแต่วันนึงเราถอดหมวกตรงนั้นออกไปเราก็ไม่เสียดายตอนนี้เราอยากได้อย่างเดียวคือเราอยากมีรายได้เข้ามาในส่วนที่มันเสียไปอ่ะหมิวทำใจได้แล้วแต่ตอนนี้หมิวต้องฮึกกลับขึ้นมาเพื่อที่จะมาหาเงินใหม่มาสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเราด้วยเพราะตัวเราก็ต้องดำเนินต่อไปด้วยเอาไปเติมให้กับแม่ด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปด้วย
แสดงว่าเราก็ไม่ได้กังวลเรื่องคนจะติดภาพเป็นนักการเมืองใช่ไหมเป็นสสมาแล้วแบบมันอาจจะมีข้อจำกัดในการรับงานหลังจากนี้หรือเปล่า
อืม
บทนั้นบทนี้
ค่ะ
เออ
หมิวว่าอ่ะในเรื่องการรับงานเนี่ยก็อาจจะเราก็จะต้องดูมากขึ้นเนาะเพราะเราโตขึ้นแล้วในการที่จะไป ถ่ายแบบที่มันแบบเซ็กซี่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยหมิวก็คงไม่ได้พิจารณาตรงนั้นแต่ถามว่า หลายๆคนเห็นว่าหมิวมีความสามารถในด้านการพูดในด้านการเป็นพิธีกรในด้านการ แสดงละคร ก็หมิวรู้สึกว่าหมิวใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้มาหารายได้ได้แล้วก็ในทุกวันนี้มันเปิดกว้างมันมีหลายอาชีพให้เราทำมากอะค่ะแต่ว่า skill เราเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราโตแล้วเราเริ่มโตแล้วแล้วเราก็มีน้องๆคลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆเหล่านั้นแหละให้เขาได้แบบให้เขาได้เฉิดฉายเนาะเราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งว่าเราเคยเป็นนางร้ายที่ทุกคนเอ่ยถึงนางร้ายที่เป็นนางร้ายเซ็กซี่แต่ก็อยากให้ทุกคนมองใหม่ค่ะว่าในทุกวันนี้เนี่ยเราโตขึ้นแล้วเนาะหมิวตอนนี้ปีนี้39แล้วหมิวรู้สึกว่าหมิวเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มี ความคิดมีวุฒิภาวะมากขึ้นความสามารถหมิวเก็บประสบการณ์ชั่วโมงบินหมิวสูงขึ้นหมิวสามารถใช้การพูดของหมิวเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเองและเป็นประโยชน์ทั้งกับสังคมได้
อย่างเมื่อกี้ใช้คำว่าเงินเหลือแค่
สองเดือน
2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนนะคะ
อืม
ปกติแล้วเราเคยเจอวิกฤตแบบนี้ไหมที่เงินแบบในบัญชีเหลือไม่กี่
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเลย
บาทอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะ
อันเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะว่าสมัยเล่นละครหมิวจะเป็นคนไม่ค่อยใช้เงิน
อืม
จะไม่ใช้แบรนด์เนมคือแค่อยากแบบอยากไปเที่ยวเที่ยวอยากไปกินกินแค่นั้นจะไม่ใช้แบรนด์เนมจะไม่ใช้แบบชีวิตติดหรูอยู่สบายเลย
อืม
ถ้าทุกคนติดตามใน IG ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข็มก็อยากไปเที่ยวทะเลก็ไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีเงินเก็บค่อนข้างเยอะพอสมควรตอนนั้น
อืม
มีเงินเก็บค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยแหละ เราก็คิดว่าโอเคอันเนี้ยถ้ามันมีงานที่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบเนี้ยเราอยู่ได้
อืม
แต่พอทีนี้เนี่ยมันเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีอุบัติเหตุทางการเงินแบบนี้ก็เลย ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัว <laughs> กับมันเยอะพอสมควรค่ะ
อืมแล้ว
แล้วตอนตั้งแต่เราเพิ่งเดือนที่แล้วเนาะที่หมิวแบบออกมาโพสต์เรื่องนี้ จนถึงตอนนี้มีงานติดต่อมาเยอะไหมคะ
มีผู้ใหญ่ติดต่อมาบ้างหรือยัง
อืม
มีงานติดต่อมายังไงบ้าง
มีค่ะ
อืม
มีค่ะก็มีทางพี่โยนะคะก็มีเอางานเสนองานมาให้ก็ต้องมีขอบคุณพี่หนุ่ยจาก Bio Energy ที่จ้างไปเป็นพิธีกรอะไรแบบนี้แล้วก็มีจากทางแบรนด์น้ำหอมที่ให้ไปรีวิวสินค้า
อืม
แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะมีงานพิธีกรในงานกรุงเทพกลางแปลง
อื
ใช่เร็วๆนี้ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะหมิวเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
ม ดี
ค่อยๆมา
ใช่คือเราก็ทำไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วก็วางแผนในด้านการใช้การด้านการใช้ชีวิตในด้านการเงินใหม่
อืม อืม อืม
หมิวห่างจากวงการบันเทิงไปกี่ปี
หมิวว่าน่าจะประมาณ6 ปีได้ไหมคะ5-6 ปีได้แล้วค่ะ
อืมอืม
ซึ่งช่วงนั้นก็คือการเมืองอย่างเดียวเลย
เราไปเต็มที่กับอันนั้นแล้ว
ใช่ คือเราเบรกตอนเบรกวงการไปเนี่ยประมาณปีหนึ่งหรือ2 ปีแล้วก็ได้มาทำงานการเมือง
อืมอื
ประมาณนั้น
มแล้วตอน
ตื่นเต้นไหมพอกลับมาหมิว
วงการมันเปลี่ยนไปไหม
เออมันเปลี่ยนไปเยอะอะไร
เออ
หรือว่า
ประมาณ
เปลี่ยน
คือ
เนี้ย
อะไรหรือเปล่า
หมิวยังไม่ได้เห็นบรรยากาศเนาะเวลาที่กลับไปอยู่ที่กองละครหรือว่าอยู่ที่กองซีรีส์อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหมิวรู้สึกว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนไปยังไงอะแต่ว่าความรับผิดชอบของเราหรือว่าด้วยนิสัยของเราด้วย nature ของเราที่เราเห็นทุกคนเท่ากันหมดอะหมิวก็รู้สึกว่าหมิวร่วมงานกับทุกๆคนได้เหมือนเดิมคือไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่หรือว่า หน้าใหม่ๆก็แล้วแต่เราก็ยังสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้เหมือนเดิมเพราะว่า ตอนที่เราทำงานมาสมัยก่อนเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นตัวปัญหาสำหรับกองสำหรับงานพิธีกรหรือว่าสำหรับงานอีเวนต์อะไรเลย
วางแผนให้ตัวเองยังไงบ้างหลังจากนี้
จะเปิดยูทูบ
หางานค่ะ
นะคะ
หางานอย่างเดียวเลยใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีคุยกับแฟนไว้ว่าอาจจะถ้าเรามีโอเคเราลงหลักปักฐานได้แล้วซื้อบ้านซื้อรถได้เนี่ยก็อาจจะมานั่งคุยกันว่าเราจะ
เป็นหลักเลย
มั่นกันไหมเราจะแต่งกันไหมอย่างนี้เคยมีการคุยกันไว้ค่ะแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะก็พยายามเต็มที่ในการที่จะหารายได้เข้ามาเพื่อที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยมั่นคงละ
อ่าได้วางก่อนอืม อืม อืม
หมิวก็ตอนเนี้ยหมิวคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันพอที่จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าทำให้เรามีพลังได้อะก็คือหมิวอยากเก็บเงินอยากซื้อ
อ่า
อืม
บ้านอยาก มีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็ได้อยู่กับคนที่รัก
แสดงว่าคือมี
อืม
อาจจะมีข่าวดีเรื่องมั่นเรื่องแต่งงานหลังจากนี้อย่างนี้
เออ
ตอนนี้อาจ
ป่ะคะ
เบรกก่อนอ่า
จะยังค่ะตอนนี้ต้องเบรกไปก่อน
เออเบรกก่อน
ใช่ก็ขอทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆก่อนแล้วถ้าเกิดว่าถึงวันที่มันจังหวะเวลามันลงตัวแล้วอะค่ะก็แน่นอนว่าน่าจะไม่เปลี่ยนคนต้องเป็นคนนี้นี่แหละ
อืม
<laughs> เพราะว่าอยู่กับหมิวมาตลอด
เออ
เพื่อนเพื่อนหลักก็
คุณแฟนรอได้ใช่ไหมคุณแฟนรอ
เออ
จ๋า
ได้คุณแฟนรอได้ใช่ไหมพอ
คุณแม่
เขาสมัยก่อนหมิวก็บอกว่าหมิวไม่อยากแต่งงานเขาบอกคุณไม่รู้หรอกว่า
บอก
อ่า
วันมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่
อ่า
แต่หลังจากที่เราคบกันมา3
า
ปีอะหมิวบอกว่าหมิวอยากแต่งงานกับคุณ
เออ
มันเปลี่ยนจริงๆ mindset เปลี่ยน
คือไม่เขาอยู่กับหมิวทุกช่วงเวลาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในจุดสูงสุดหรือว่าในจุดที่มันต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้คือ มันคือความโชคดีของเราที่เราเจ็บมาเยอะแล้วอะ
อืม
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 ความเจ็บทั้งหมดที่มันเคยโดนมา มันคุ้มค่ามากกับการเจอผู้ชายคนนี้
อืมนี่คือการ
หมิวแล้วเพื่อนเพื่อนล่ะเพื่อนๆในวงการรุ่นเราที่แบบมีใครเข้ามา support เราในช่วงที่แบบเราเจอมรสุม
ที่เราล้ม
ก็จริงๆก็มีน้องๆหลายคนค่ะมาให้กำลังใจแล้วก็ ก็มีบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาบอกมากล่าวกันว่ามีงานตรงนี้ตรงนี้นะจะช่วยแนะนำแต่ส่วนมากก็จะเป็นการแบบให้กำลังใจนะแบบ
อืม อืม
เราต้องผ่านมันไปให้ได้
อืมอืม
ตอนนี้กำลังใจเราก็100%ใช่ไหมตอนนี้
ถามว่ากลับมา 100% ไหมก็ยังแหละค่ะแต่ว่า มันมีสิ่งที่มันจะกระตุ้นให้เราต้องลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมา มีพลังให้ได้อะ
อืม
มันต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่าจะ ชดเชยสิ่งที่มันเคยเสียไปยังไง
ตอนนี้คุณแม่ก็โอเคแล้วเนาะ
ตอนนี้คุณแม่ก็ยัง ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยเพราะว่า มันก็มีหลายเรื่องอย่างที่บอกไปว่าก็เพิ่งทราบเรื่องเมื่อวานว่าคุณพ่อ
เบรกประดัง
ต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามตรงเจอตรงส่วน
ที่กระเพาะปัสสาวะค่ะ
อ่าก็
ใช่แล้ว ก็ช็อกไปพร้อมกันนั่นแหละเพราะว่าเมื่อวานก็ไปฟังผลกัน 3คนเนาะก็ช็อกไปพร้อมกันแต่ว่าถามว่ากำลังใจคุณพ่อดีไหมกำลังใจคุณพ่อก็ดี
อืม ผล อืม อืม
แต่ตัวเรานี่แหละ
อืม
<laughs> เราก็กลัวว่าแบบคือเราคุยกับแฟนไปว่าวันหนึ่งอะที่เราอยากรีบจัดงานแต่งงานเพราะอยากให้พ่อยังเห็น
อ่า
อืมอยากให้ทุกคนได้
ใช่
อืม
อยู่ในบรรยากาศ
ใช่แบบแม่ยังมีเวลาที่จะเดินไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอื
อ่ะ
โอเค
โอเคนะ โอเคค่ะ
เอาฝากถึงผู้จัดหน่อยไหมค
เออ เออได้ฝากหน่อย
เออของ
ะ
โอเค
หน่อย
ฝากฝาก
ฝากถึง
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเข้า
เลย
ช่องต่างๆ
วงการใหม่เข้าวงการ
โอเค
น้องใหม่น้องใหม่
ใหม่
น้องหมิวมาแล้วน้องหมิว comeback
เออ
โอเค ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ เป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ว่ายังไม่ได้ทำหน้าใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องละครซีรีส์พิธีกรงานรีวิวสินค้าทุกอย่างหมิวทำได้หมด แล้วหมิวมั่นใจว่าหมิวทำได้ค่อนข้างดี ถ้าลองไปติดตามผลงานสมัยก่อนมาแล้วคิดว่าอยากให้ ผู้หญิงคนนี้ได้เข้าไปทำงาน ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในผลงานของทุกๆคน ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ยินดีรับทุกงานนะคะ แล้วก็ติดต่อมาได้ทางพี่โยวีวีนัสนะคะ
ไปเลยค่ะ